ประธานที่เคารพท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติกับผมธีรัช,ชัยพันธุมาตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลหรือเดิมคือพรรคอนาคตใหม่ท่านประธานที่เคารพครับเกี่ยวกับพระราชกำหนดการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ประกอบวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ s m e ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 เหตุผลที anyway ่ต e so in ้องมีพระราชัดำริฉบับนี้เราพอฟังได้ก็เพราะว่าผู้ประกอบการ SME ถือเป็นกลไกสําคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศและเป็นแหล่งจ้างงานที่สําคัญเราจะทิ้งกลุ่มคนเหล่านี้ไม่ได้เพราะหัวใจนอกจากธุรกิจขนาดใหญ่ขนาดกลางเป็นตัวเชื่อมและเป็นการจ้างงานให้ประเทศทั้งประเทศถ้าธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมล้มไปหมายความว่าระบบเศรษฐกิจของประเทศนั้นสะเทือน ถ้าพระราชจังกำหนดฉบับนี้ไม่สามารถช่วยเหลือกลุ่มธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมนั่นหมายความว่าแรงงานอีกประมาณอย่างน้อยส2องล้านคนจะต้องตกงานหมายความว่าความล่มสลายของระบบเศรษฐกิจระดับกลางประเทศก็จะล่มสลายสะเทือนทั้งประเทศเรามาดูว่าเนื้อหาของพระราชจํากำหนดฉบับนี้สามารถช่วยได้จริงหรือว่าเบี่ยงเบนไปทางอื่นขอเรียนครับช่วยได้จริงหรือว่าเบี่ยงเบนไปทางอื่นไปช่วยกลุ่มทุนกันแน่ ตั้งแตที่ครับเนื้อหาโดยภาพรวมของพระรากชกฤษฎีกานี้คือการที่ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยปล่อยกู้ให้กับสถาบันการเงินหรือธนาคารทั่วไปนะครับในวงเงิน5้าแสนล้านบาทอัตราดอกเบี้ย0.01ให้สถาบันการเงินปล่อยให้กับ SME ในอัตราร้อยละสองยกเว้นดอกเบี้ย6เดือนใช้คืน2ปีให้กู้เฉพาะ SME ที่มีสินเชื่อกับธนาคารแต่ละแห่งไม่เกินห้าล้านบาทใช้คำว่า สินเชื่อแต่ละแห่งไม่เกิน500้อยล้านบาทโดยคิดยอดหนี้ณวันที่3 1ธันวาคม2512้องตรงใช้ยอดหนี้5้าล้านบาทดูให้ดีผมขีดเส้นใต้3 5 0หิเส้นและอีกทั้งยังให้มีการประกันเงินกู้สถาบันการเงินร้อยละ70ดของยอดเงินกู้ไม่เกิน50ิบล้านและร้อยละ60สบของยอดเงินกู้ที่เกิน50ล้านหักหลักทรัพย์ความประกันอาละนี่คือตัวสาระสำคัญนะเป็นหลักๆยังมีรายละเอียดอยู่บางหวน เราดูผีวเผดผิวเผินะครับเหมือนว่าโอ้โหรัฐบาลตรงนี้ต้องการเจตนาใช้เวลาความรวดเร็วออกพระรากำหนดมาช่วยเหลือเอสอได้อย่างแน่เลยแต่ผมดูละเอียดแล้วไม่ใช่ครับไม่ใช่ยังไงครับทำไมถึงบอกว่าไม่ใช่นั่นก็คือปัญหาแรกคือ SME ตัวจริงไม่ได้ประโยชน์จากสารนี้เท่าที่ควรน้อยมากที่จะได้รับ แต่ผู้ได้รับประโยชน์ตัวจริงคือกลุ่มทุนขนาดใหญ่ที่ไม่ใช่ SME แต่ถูกกำหนดนิยามให้มีสิทธิ์ในการรับได้รับการกู้ร้อยละสองดอกเบี้ยเงินถูกมันไม่ตรงเป้าหมายในการแก้ปัญหา SME ครับเรามาดูคำาิยามก่อนแรกๆจะถึงตรงนั้นว่าเป็นยังไงผมจะชี้เห็นทีละเปาะทีละเปาะครับนิยามจากกฎกระทรวงและประกาศสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม เขากาหนดอย่างนี้นะครับนิยามของ SME คือ1นวิสาหกิจขนาดย่อยหมายถึงมีการจ้างงานไม่เกิน5คนรายได้ไม่เกิน1.8ล้านบาทต่อปี1ล้านบาท8ปเองนะครับ1.8ล้านบาทต่อปีวิสาหกิจขนาดย่อมหมายถึงมีการจ้างงานไม่เกิน50คนมีรายได้ไม่เกินร้อยล้านบาทต่อปีและวิสาหกิจขนาดกลางมีการจ้างงานไม่เกิน200คนรายได้ไม่เกิน500้ล้านบาทต่อปี500ล้านนะครับท่านประธานครับ หลักเกณฑ์ของ SME ที่หน่วยงานหลักของประเทศกําหนดไว้ก็มี2องค์ประกอบก็คือ 1. มีการจ้างงานและ 2. มีระดับรายได้ไม่ใช่นี่คงค้างนะครับแต่สําหรับพระราชกำหนดฉบับนี้ระบุไว้ว่า SME คือวิสาหกิจที่มีโวนสินเชื่อกับสถาบันการเงินแต่ละแห่งไม่เกิน500ล้านบาทสินเชื่อไม่เกิน500ล้านบาท การจ้างงานหรือดับรายได้นั่นนันตะมันไม่มีการจ้างงานไม่มีนะครับและดับรายได้กับสินเชื่อมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงตรงนี้หมายความไหมครับหมายความว่าบริษัทที่มีรายได้หนึ่งพันล้านสองพันล้านห้าพันล้านหรือหมื่นล้านถ้ามีสินเชื่อห้าร้อยล้านบาทสามารถกู้ดอกเบี้ยราคาถูกสองเปอร์เซ็นต์ได้ทั้งหมดอันนี้มันเอสเอ็มอีตรงไหนครับในภาษากฎหมายผมได้กฎหมายนะครับเขาบอกกรรมเป็นเครื่อง ชี้เจตนาเจตนาของข้อกฎหมายนี่เจตนาที่จะให้กระจายไปยังทุนใหญ่ไม่ใช่เอวดีโดยตรงครับแล้วไอ้ที่เขียนว่าแต่ละแห่งด้วยประกาศธนาคารไทยบอกว่าแต่ละแห่งแต่ละแห่งคือแห่งละไม่เกินห้าร้อยถ้าสามแห่งก็พันห้า้อยล้านอันนี้กูได้นะครับเฮ้ยมันจะช่วยเอ็ีขนาดกลางขนาดย่อมได้อย่างไร ยังไม่รวมบริษัทที่มีบริษัทลูกหลายๆบริษัทและแห่งละร้อยล้านสองร้อยล้านสามารถเข้าคู่ได้หมดผมคิดดูว่าเอ๊ะนี่เป็นการสมคบระหว่างนายทุนขนาดใหญ่กับธนาคารร่วมกับรัฐบาลหรือเปล่าที่ผมคิดนะครับมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับไปเปิดโอกาสที่คนอนี่นทาไมทาไมไม่เปิดโอกาสให้กลุ่มคนที่จ้างงานไม่เกินห้าคนหนึ่งจุดแปดล้านบาทจ้างเงินไม่เกินห้าสิบคนรายได้ไม่เกินร้อยล้านบาทต่อปีไม่เอากลุ่มนั้นแล้ครับ แล้วไม่บอกเลยนะครับว่าขีดแบ่งแบ่งจานวนว่าไอ้กลุ่มเล็กกลุ่มย่อยเท่าไหร่กลุ่มใหญ่เท่าไหร่เปิดกว้างฟรีสไตล์มันเปิดให้ธนาคารที่เอาเงินดอกเบี้ยละ0ู1ศไปปล่อยกู้นั้นตามอําเภอใจตามอาเภอใจนะครับมันไม่ใช่ว่าไปปล่อยกู้ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรไบอกเลยนะครับมันเอื้อต่อกลุ่มทุนขนาดใหญ่ชัดๆและกลุ่มทุนใหญ่เท่าไม่ได้สองเปอร์เซ็นต์ยังไงครับดอกเบี้ยปกติ การกู้ยืมเงินก็คือ4-8%เปอร์เซนตตีว่าประมาณสักห้ถเปอร์เซนถ้าส่วนต่างเหล่านี้มีส่วนต่างเหล่านี้ประมาณ3-4%เปอร์เซ็นตบริษัทหรือขนาดใหญ่ที่เป็นลูกหนี้ชั้นดีธนาคารจะเป็นผู้ได้ประโยชน์สูงสุดและเอาเงินไปใช้ได้มากที่สุดอเรามาดูนิดหนึ่งครับนะฮะดังนั้นนะครับโอกาสที่ SME ตัวจริงไม่มีโอกาสได้รับ าการต่อมาคือพระราชาองค์นี้ยังให้กู้ SME ที่มีสินเชื่อกับธนาคารการสถาบันการเงินเท่านั้นเอาละตรงนี้คืออะไรครับยอดเอ,อคนที่ไม่มีเงินกู้คือไม่มีสินเชื่อคนที่ไม่มีหลักประกันเหล่านี้ถูกตัดคนที่เป็นหนี้เสียอันนี้ถูกตัดหมดไม่มีทางเรามาดูยอดของ SME ของประเทศเรามีีระมาณสามล้านรายสามล้านรายนั้น เป็นที่มีสินเชื่อกับธนาคารรัฐธนาคารพาณิชย์ประมาณ1.9ล้านลายแต่อีก1.1ล้านลายไม่มีสินเชื่อเพราะเขาเป็นธุรก,กิจขนาดเล็กเช่นร้านขายกาแฟดินทางดีสอดเล็กๆบริษัทจัดรถทัวร์นะครับไม่มีหลักปาการะกันในการไปวางทับจุยในการกู้ยืมเงินจึงไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้ก่อนหน้านี้และถูกมาตรการรัฐบาลปิดเมืองเขาไม่สามารถขายของได้ไม่สามารถขายโรงแรมได้ไม่สามารถจัดทัวร์ได้ เดือดร้อนเขาตายเพราะนโยบายรัฐบาลแต่รัฐบาลไปเอื้อต่อกลุ่มทุนใหญ่มันเป็นธรรมกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเอสเีของผมไหมครับและเป็นคํากับลูกจ้างอีกประมาณสิบสองล้านคนหรือไม่ท่านประธานผมบอกท่านประธานผ่านยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่ามันใช่หรือไม่ในการออกพอรากฉบับนี้เร่งด่วนขนาดนี้โดยไม่ให้สภาตรวจสอบแต่ต้นาาทำไมนะครับตรงนี้คือการขีดคนหนึ่ง หนึ่งล้านหนึ่งแสนลายออกไปไม่ให้มีสิทธิกู้มาดูครับยังมีอีกประเด็นหนึ่งคือการกู้ยืมเงินต้องกู้วงเงินไม่เกินร้อยิบของยอดยอดเงินกู้ณดวันที่สาิบเอดธันวาคม2 5งพหสบสองสมมุติวันนี้จุมีมีหนี้หนึ่งล้านบาทกู้ได้สองแสนมีลูกจ้างสิบคนถามว่าจะไปได้กี่น้ำไอ้วงขนาดนี้จะไปได้กี่น้ํามันไปไม่รอดแต่ถ้าเกิดบริษัทขนาดใหญ่มีหนี้ห้าร้อยล้าน ยีคือหนึ่งร้อยล้านเขาสามารถไปทำอะไรได้หมดนี่คือการออกพระราชกำหนดมีกลนช่อฉนหรือมีวาระซ่อนเล่นหรือไม่เพื่ออื้อต่อทุนใหญ่หรือไม่ต่อมาก็คือไม่มีการผ่อนเกณฑ์ใช้หลักเกณฑ์ปกตินะครับคือจะอู้ต้องจะกู้ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันหนึ่งล้านหนึ่งแสนลายไม่มีอยู่แล้ว อีกหนึ่ง้าล้านลายไม่รู้กี่คนก็ไม่มีอีกบุคคลเหล่านี้จะถูกตัดออกจากการเข้าจะเหลือเพียงไม่กี่รายเท่านั้นนะครับที่มีโอกาสได้รับสินเชื่อซึ่งกลุ่มคนเหล่านั้นก็มีกลุ่มคนส่วนน้อยผมเชื่อว่ามีไม่กี่แสนไม่กี่หมื่นลายไม่กี่แสนลายที่สามารถมีหลักทรัพย์และเข้าไปช่วยได้และยิ่งเป็น d N P L นีี่ถูกตัดจากระบบตั้งแต่แรกพอกรอกใบสมัครไปปุ๊บขอกู้ปุ๊บเด้งขึ้นทันทีอดเลยเมื่อเป็นอย่างนี้คนคนที่ด้รับก็คือกลุ่มทุนขนาดใหญ่และ กลุ่ม SME ที่มีสภาพดีเป็นสินเชื่อระดับชั้นดีเท่านั้นที่จะมีโอกาสได้มันแก้ปัญหาขาดสภาพคล่องมันแก้ปัญหาการจ้างงานของ SME ธุรกิจขนาดกลางรขบย้อนตรงไหนครับมันถูกตัดขาดเกือบหมดแล้วถ้าเราเป็นธนาคารถามว่าธนาคารธนาคารคือหน่วยธุรกิจครับสถาบันเงินธุรกิจของเขาจุดยืนวัตถุประสงค์คือกำไรสูงสุดไม่ใช่ประโยชน์สูงสุดของสังคมนะครับ ดังนั้นการจะเลือกให้กู้ตามหลักเกณฑ์ของพระราชกำหนดฉบับนี้ครับก็จะต้องเลือกลุกนี้ชั้นดีเลือกที่มีหลักประกันแน่นอนครับเพราะเข้ากันนั่นที่สําคัญพระราชกำหนดฉบับนี้กาหนดให้ธนาคารเทถไทยประกันนีดเลยนะครับไม่เกินห้าสิบล้านประกันนี้70็ดสิบเปอร์เซ็นเกินห้าสิบล้านประกันนี่หกสิบเปอร์เซ็นโอ้โหแทบไม่เสียอะไรธนาคารได้เปล่าเลยปล่อยกู้พวกนี้ธนาคารสถาบันการเงินนะครับ ไม่ต้องตรวจสอบเครดิตไรมีอยู่แล้วลูกที่ชันดีอยู่แล้วปล่อยได้เลยครับต้นทุนไม่ถึงสองบาทได้สองบาทเต็มๆครับไม่ต้องไปตรวจสภาพเครดิตไรทั้งหมดได้เต็มๆผมได้สอบถามบร bon ิษัทขนาดใหญ่หลายบร bon ิษัทได้กุยก่อนหน้าที่อภิปรายใน <S <S วันนี้เขาก็บอกว่าในส่วนของตัวมีธนาคารช่วงเนี้ยธนาคารโทรมาบ่อยเลยครับบอกว่าให้กู้ไหมเป็นลูกที่ฉันดีนะครับกู้ไหมเขาเอาเอาเว่าเอาไม่เอาครับ เขาบอกเอาหนึ่งเอาไปรีไฟแนนซ์กำไรดนต่างดอกเบีย้ย2องได้มากสองเอาไปให้กู้ต่อกู้ต่อได้ได้กำไรอีกสาเอาไปเล่นหุ้นก็ยังกำไรนี่มันเอื้อต่อ SME หรือวอ่าต่อในทุนครับต่านะธานที่รับครับ สิ่งเหล่านี้มันยืนยันให้ชัดเจนว่าพระราชกำหนดฉบับนี้ไม่มีการเอื้อต่อกลุ่ม SME อย่างแท้จริงแต่อย่างไรก็ตามนะครับเหมือนกับรัฐบาลจะรู้ว่าผมจะอภิปรายเรื่องนี้ชี้แจงประเด็นนี้ต่อสภาผู้แทนราษฎรในการพิจารณากหนดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา26พฤษภาคม2563คณะรั้งตีได้มีวติครมนะครับเพื่อออกมาเพื่อเพิ่มช่วยเหลือ SME ให้เห็นผลว่า อย่างทั่วถึงโดยจัดสรรวงเงินประมาณ1,000งล้านบาทจากมติเดิมวันที่7เบษารนห3มาบอกว่าให้เปิดโอกาสให้ SME ที่ไม่มีสินเชื่อกับธนาคารไม่มีหลักทรัพย์กรรมการและ NPL สามารถกู้ได้โห oh, ดูแล้วเหมือนกับมามีการมาแก้ไขตรงนี้นะครับผมดูก็ะึื่นตอนแรกแต่อย่าเพิ่งเชื่อนะครับเพราะเมื่อกี้เราถูกหลอกมาทิ้งล้ว ดูลึกให้ไปหนึ0งหมล้าน SME ที่ถูกกันออกไปไม่มีไม่มีสินเชื่อกับธนาคารเนี่ยหล้านหนึ่งแสนเอามาหารดูเลยครับหารกับ1นึ่งม่นล้านได้เท่ากับ9ก้าบาทค่าเฉลี่ยอยู่ที่9ก้าพาสิบาทเอาไปทำอะไรครับนี่คือสิ่งที่เรานเหมือนกับรถผุทั้งคันแต่เอาไปปะผุแค่ฝ่ามือเดียวมันปิดบดไหมครับมันไม่ทางปิดขัดได้เลยคือทำเหมืนก็ผมช่วยแล้ว แต่จริงเนื้อแท้หนุกเค้กก้อนใหญ่ไปอยู่ในทุนขนาดใหญ่ท่านอย่างนี้เพื่ออะไรครับรัฐบาลทำไมถึงเอื้อกลุ่มทุนใหญ่ขนาดนั้นท่านนายกทันตีผมฝากไปด้วยครับเรามาดูอีกประเด็นหนึ่งก็คือมติที่รัฐบาลบอกว่าจะช่วยมติคอรมอรจะช่วยหนึ่งหมื่นล้านบาทนะครับเนื้อแท้ที่เราดูแล้วนะครับนะครับ มันไม่มีประกันเงินกู้70%ไม่ดูตามสล้ายไม่เกินนะครับไม่มีประกันเงินกู้10%นะครับแต่สามารถลูกนี้ใหม่ได้แต่ลูกใหม่ลูกนี้ใหม่นั้นถ้าไม่มีประกันกู้10%ถ้าลูกนี้ใหม่เป็น NPL ถามว่าธนาคารพาณิชย์ที่ไหนจะให้มันต่างกับพหลกรนะครับเขามีประกันยอดนี้เงินกู้ให้แก่สถาบันที่ปล่อยกู้70%ในงูต่ำกว่า50ล้านมันไม่เอื้อต่อการช่วยอะไรทั้งสิ้น นั่นคือออกมาแทบศูนย์เปล่าหรือไปก็ไม่ตรงเป้าเหมือนเดิมนี่คือจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งนะครับอีกวัตถุประสงค์หนึ่งของการออกพระราชกฤษฎีนี้คือไม่มีนะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ต้องคิดเพื่อให้ s m e อยู่รอดคือการจ้างงานครับท่านประธานครับตัวเลข s m e ทั้งหมดในประเทศไทยมีจำนวน3 77, ล้าน7,177รายมีการจ้างทั้งงานประมาณ12ล้านคน นอกจากนี้ยังมี SME และธุกรกิจส่วนตัวไม่มีลูกจ้างอีกประมาณ11.82ล้านรายและที่ทำงานอยู่บ้านไม่ได้ค่าจ้างอีก5.56ล้านรายรวมแล้วประมาณ29ล้านรายยอด SME ผมไม่ว่ากัน3ล้านรายแต่ยอด11เอ้ย12ล้านรายในการจ้างงานแต่ลอด11.8ล้านรายและลอดยอด5.6ล้านรายรวมประมาณ17ล้านรายของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวไม่มีลูกจ้างกับทำธุรกิจอยู่บ้านควรกลุ่มเหล่านี้มันมันย่อยอกว่า SME แต่พระราชาเกิดันแถวนี้ไม่ได้เขียนถึงให้เขาได้รับการเยียวยาครับ17 <ard> <pl> ล้านคนนะครับแต่ไม่เขียนขยายไปทางด้านบนนะครับ <ul> ด้านที่เขาอยู่รอดปลอดภัย <ul> จเจริญรุ่งเรืองเป็นกลุ่มทุนใหญ่มีสภาพคล่องดีแล้วให้ได้รับหมายความว่าไงท่านมองคนเล็กคนน้อยอย่างไงครับหรือมองแต่คนใหญ่คนโตเล็กๆไม่ใหญ่ๆ่ตอบสนองทันทีอย่างนั้นหรือเปล่าเนื้อแท้พระราชาแบบนี้เป็นอย่างนี้จริงๆครับ ท่านประธานครับเมื่อเป็นอย่างนี้พระราชจำกำหนดฉบับนี้ไม่ได้ช่วยเหลือ SME ตัวจริงและไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยเหลือคนที่มีทาเศรษฐกิจน้อยกว่าตัวจริงมาตรการช่วยเหลือเพื่อมามา,มาปะผุนั้นก็ไม่สามารถช่วยได้จริง SME อีก3ล้านรายมีโอกาสที่จะล้มไม่น้อยกว่า2ล้านจะมีคนตกงานไม่น้อยกว่าสิล้านคนมันหมายความว่า เอสอ็มอ e, ขนาดย่อยนะครับสล้านหนะครับลายนะครับแปดิบาจดและขนาดย่อยขนาดย่อยแปนะขนาดย่อมอีก3ามแสนหพหรือ12.5%เซเหล่านี้มีโอกาสที่จะล้มหายตายจากไปจากระบบเศรษฐกิจประเทศไทยการล้มหายจากระบบเศรษฐกิจประเทศไทยนั้นก่อให้เกิดอะไรครับอย่างแรกคือตัวแรงงานผู้ที่เป็นแรงงาน จะต้องตกงานถูกลดเชื้อมองทำงานอาจจะอยู่ต่างจังหวัดถ้าอายุมากหน่อยการจะกลับมาทำงานในระบบยากอาจจะจ้างงานรายวันเขามีครอบครัวมีลูกมีพ่อมีแม่ต้องดูถามว่าคนเหล่านี้อีกประมาณสิกว่าล้านคนจะทำอย่างไรมองในส่วนของตัวสินทรัพย์จะมีรายหนึ่งบริษัทรายหนึ่งนะครับจะต้องมีคู่ค้ามีซัพพลายเออร์ ันใดอันหนึ่งขาดหายไปนะั่นเหมือนกับวงกรวงจรธุรกิจจะขาดหายเป็นลูกโซ่จะกระทบลูกโซ่จะล้มแล้วก็ล้มอีกเป็นรุ่อรื่นาจากหนึ่งเป็นสิบตเป็นร้อยร้อยเป็นพันพันเป็นหมื่นหมื่นเป็นแสนแสนเป็นล้านนี่คือผลท่อเศรษฐกิจทั้งประเทศและเขาไม่ได้ล้มเองเพราะตัวเขาแต่ล้มเพราะนโยบายรัฐบาลปิดเมืองแต่ไม่รับผิดชอบเขายึดถือแต่เฉพาะมาตรการสาธารณสุขอย่างเดียวแต่ลืมมาตรการทางธุรกิจทางเศรษฐกิจทำลายค่าคนทั้งประเทศค่าธุรกิจทั้งประเทศ ต่อไปคือในเรื่องของตัวธนาคารเจ้าหนี้เจ้าหนี้นี่จะต้องยึดล้มละลายไปขายท่อตลาดช่วงนี้ขายได้ไหมละครับไม่มีคนซื้อและแนวโน้มจะขายขาดทุนได้นะครับไม่ขายได้กําไรนี่ก็ได้น้อยแต่เอื้อต่อคนกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มคนรวยครับนายทุนขนาดใหญ่มีสภาพคล่องเขาสามารถมาช้อนซื้อสินทรัพย์ที่ดีๆราคาถูกเข้าไปเมื่อเป็นอย่างนี้เป็นไงครับทรัพย์สินส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกลุ่มทุนโดยเฉพาะ เราเหลื่อมล้ำอยู่แล้วเหลื่อมล้ำเพิ่มขึ้นอีกรวยกระจุกจนกระจายจะยิ่งมากขึ้นอีกที่สำคัญคนชั้นกลางคือ SME มีระดับกลางนั้นถูกทำลายให้เป็นคนจนครับตัวเอสเอมีเองนะครับผู้ประกอบการนะครับจิตวิญญาณของผู้ประกอบการจะสูญหายไปความฝันจะสร้างให้อนาคตตัวเองธุรกิจตัวเองใหญ่โตหายไปกลายมาเป็นคนจนนี่คือผลสะเทือนของระบบเศรษฐกิจทั้งประเทศแล้วท่านทำอย่างนี้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนฉุมนได้ยังไงครับ ไปออกกฎหมายเลือกกลุ่มทุนได้อย่างไรท่านประธานที่รัครับถ้ากลุ่มทุนช้อนซื้อทรัพย์สินที่เสียทั้งหมดไปอีกหน่อยจะเป็นเขาเรียกว่าแนวโน้มจะใช้อำนาจเหนือตลาดกำหนดราคาสินค้ากำหนดอะไรเหลือกลุ่มคนไม่กี่ตระกูลในประเภทนี้เราต้องการให้ประเทศของเรานั้นเป็นอย่างนี้เหรอครับมีคนรวยไม่กี่ตระกูลของประเทศกำหนดอะไรก็ได้ หรือเราต้องการให้เอเจบีนั้นจเจริญเติบโตขึ้นไปทั่วทั้งประเทศมีการจ้างงานพ่อแม่พี่น้องผมมีการทํางานทุกจอมย่ายอย่างน้อยยี่สิบเก้าคนไม่ยี่สิบเก้าล้านคนไม่ตกงานท่านพันธอยากให้คุณแบบไหนแต่ทําไมรัาบ,บาลทําแบบนี้ท่านประธานครับผมกล่าวข้ามต้นก็คือผมไม่เห็นว่าพระราชโองกาแบบนี้สามารถช่วยชีวิตเอเจีได้เลยมีแต่ซ้ําเติมให้หายไป การแบ่งประเภท SME ก็ไม่มีการแบ่งว่าสมมติว่าสอง0 0นห้าละห้าแสนแบ่งสองแสนให้กับระดับย่อยระดับย่อมได้ไหมไม่มีการมาตรการช่วยเหลือก็ไม่ใช่แล้วพระราชกฤษฎีนี้ให้ผมรับรองได้ยังไงครับผมว่ารัฐบาลกลับไปทบทวนนะครับใส่ใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนท่านนายกอาจไม่ได้ไม่ไม่ได้มาเดินหาเสียงแบบผมเพราะพ่อแม่พี่น้องประชาชนแบบผมไม่เดินเข้าชุมชนแบบกับผมไม่ได้เห็นปัญหาท่านไม่รู้ปัญหาหรอครับ แต่ผมทมี่เห็นช่วงปิดสภาโควิดสิบเก้าผมลงพื้นที่เกือบทุกวันเห็น่ภาพความยากแค้นคนตกงานมากขึ้นทุกวันแต่นายกไม่เห็นและทําอย่างนี้ออกมาได้ยังไงผมไม่ยอมหรอกครับผมกุเรียนขอกรับเรียนอย่างท่านนายกรัฐมนตรีไปแก้ไขซะยังพอมีเวลาไปออกมาตรการอะไรเพิ่มเติมแก้ไขก็ได้แต่แค่นี้คือการทำลายเอสเอ็มอี e ขนาดใหญ่ทําลายพ่อแม่พี่น้องของผมอีกไม่น้อยกว่ายี่สิบเก้าล้านคนครับ ผมก็ขอให้รัฐบาลได้โปรดกลับไปทบทวนเรื่องเหล่านี้ด้วยครับ